สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้ผมครับก็จะมาสอนใช้งาน Gametest นะครับผมอ่าซึ่งเป็นคำสั่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะผมว่ามันทำงานยังไงเนาะ โดยหลักการทำงานของ Gametest ผมก็จะแบ่งเป็นเท่าไหร่สองส่วนแล้วกัน ส่วนแรกก็คือใช้สำหรับการย้ายสิ่งก่อสร้างข้าม map ครับผมอ่ะอันนี้เราเห็นในหลายๆช่องแล้วเนาะอืมหลายคนก็อาจจะรู้แหละ แต่บางคนอาจจะไม่รู้นะว่ามันทำงานไงก็ ก็คือ Gametest เนี่ยมันเหมือนแบบจะเป็นกลุ่ม structure structure หนึ่งที่เราแบบสามารถคุยได้ว่าผมว่าเราต้องการอะไรแบบไหนนะอืม ก็นั่นแหละ ซึ่งถ้าเกิดนำไปใส่ add-on บางประเภทเนี่ยมันก็จะสามารถขนย้ายสิ่งก่อสร้างจากแบบหนึ่งไปอีกแบบหนึ่งได้นะครับประมาณนั้นเลยเนาะอืม ส่วนแบบที่สองผมก็จะเป็นการทดสอบอ่าระบบเกมว่าผมว่าระบบเกมเนี่ยของคุณปกติหรือเปล่า ก็ประมาณนั้นนะที่ผมรู้จักอืมแต่ว่า Gametest ผมยังไม่ได้รู้ลึกเท่าไหร่แต่วันนี้ผมจะมาสอนใช้งานแบบคร่าวๆแล้วกันว่ามันใช้งานยังไงเนาะ อ่ะโอเค ก็ให้ผมกดมาที่ play เนาะหรือถ้าเกิดใครมีแล้วก็ไม่ต้องกดก็ได้เนาะ กดมาที่ create new ครับผม create new world เนาะจากนั้นก็ ปรับเป็นอะไรก็ได้เนาะปรับเป็น creative แล้วก็ผมจะเลือกโลกเป็นอ่า เฟียสแล้วกัน แล้วก็ปรับโชว์พิกัดนิดหน่อย ให้เราเลื่อนลงมาผมให้หาคำว่านี่ experiment ผมอ่ะนี่มันจะมีคำว่า enable Gametest อยู่เปิดไปผมกด activate experiment แล้วก็กด create ครับผม จากนั้นก็รอครับผมรออย่างเดียว ตอนนี้เราก็เข้าโลกมาแล้วผมอ่ะ มาผมขั้นแรกผมให้เราเข้ามาที่ช่องแชทแล้วครับผมแล้วก็พิมพ์ slash Gametest ก่อนเนาะอืม ไป Gametest นะครับผมแล้วก็ตามด้วยอ่ะมันจะมีทั้งหมดเจ็ดเจ็ดคำสั่งครับผมซึ่งผมจะยกตัวอย่างเป็นคำว่า run ก่อนนะครับผมซึ่ง run คำสั่ง run ครับผมอ่ะ คำสั่ง run ส่วนใหญ่ผมจะเป็นการ run เอ พี ไอ เนาะซึ่งผมจะยกตัวอย่างเป็น run เอ พี ไอ test แล้วกัน run เอ พี ไอ test เป็น explosion ก็คือการระเบิดนั่นแหละ explosion แล้วก็ตามด้วยอ่า event true ครับผมแล้วก็ตามด้วยอ่า loop ที่ต้องการนะซึ่งผมจะใช้สักหนึ่งแล้วกัน พอ rotate rotate step ต้องการใช้สัก สอง ก็ก็มาก่อนแล้วก็กดป้ายอ้าว ไปผม นี่ครับก็จะมาแล้วเนาะนี่ก็จะประมาณนี้เลย นี่มันก็จะบอกว่า นี่ passes ก็คือทำงานได้ปกติผมโดยก็การรันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะเนี่ย อ่าตรงนี้ไอ้ตรงกระจกตรงนี้ผมเป็นการตรวจสอบว่าระบบของเราถูกต้องเปล่าถ้าเกิดผิดหรือแบบถ้าเกิดมันไม่ถูกต้องเนี่ย กระจกตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับผมอ่าประมาณนั้นเลยก็คงไม่เข้าใจยากอะไรประมาณนั้นเนาะ โอเคมาเราจะมาลองทดสอบกันอีกรอบหนึ่งครับผมเราจะใช้เป็น Gametest ครับผมแล้วก็ run run set นะครับผมอ่ะ run set เราต้องการเซตอะไรดี อ่า Big Mob แล้วกัน อ่า Big Mob Test แล้วก็ตามด้วย Rotation Step ผมซึ่งผมใช้สักสอง ก็ copy มาปุ๊บ กด enter ไป อันนี้ก็ นี่ผมมันก็จะอ่าทดกำลังตอนนี้กำลังทดสอบให้อยู่นะว่า อ่า สิ่งมีชีวิตที่ตัวใหญ่เนี่ย มันสามารถ อ่า อยู่ได้ปกติหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่ง อันนี้ผมใช้เป็นสองมันเลยแบบ นั่นแหละ นี่ ซึ่งมันก็จะบอก อันนี้ก็จะเป็นม็อบ อ่า ที่มีขนาดใหญ่มากกว่าหนึ่งฮิตหนึ่งบล็อกนะครับผมอ่ะหนึ่งบล็อกหรืออาจจะเล็กกว่าหนึ่งบล็อก เอ้ย มันเออถึกแล้วเออช่างมันแล้วกัน ผมไม่ค่อยรู้เรื่องอ่าพวกนี้เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราลองมาอ่านดีๆเนี่ยไอ้ข้อความพวกนี้มันไม่ใช่อะไรเนาะ นี่ครับผมถ้าเราลองอ่านดีๆผมมันจะบอกอยู่นะครับผมว่า อ่า อันไหนมันจะ fail ครับผมอ่ะ ถ้าเกิดมัน fail ครับผมซึ่งมา Gametest อันนี้ตอนนี้คือเราดันเรา run ไปแปดสิบรอบนะครับผมอ่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดคือผ่านเนาะมีแค่เจ็ดเจ็ด op opponent อ่า โอ๊ยช่างมันแล้วกัน มันก็บอกว่าเจ็ดมีแค่เจ็ดเท่านั้นที่ผิดพลาดนะครับผมอ่ะ ก็ไม่เป็นไร อ่ะโอเค มาเดี๋ยวเราจะมา run ต่อครับผม ต่อมาครับผมเราก็ใช้เป็น slash Gametest โอเค เดี๋ยวลบเอาใหม่เอาใหม่ slash Gametest ครับผมแล้วก็ตามด้วย เมื่อกี้เราใช้เป็น run set แล้วต่อไปเราก็จะดัน run this นะครับผม อ่ะไม่ใช่ run this นะ run this run t h e s e run this แล้วก็ตามด้วย enter ไป running สามสิบเอ็ดอืม run this นะครับผมก็คือจะเป็นการ run ในส่วนของตัวที่เรากำลังมีอยู่ทุกอย่างที่อยู่แบบ ที่เรามองเห็นได้ เออ ก็คงไม่เข้าใจอะไรเนาะซึ่งเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมจุดที่เรามองเห็นได้มันก็คือจุดที่สุดขอบตรงนั้นอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันก็เลยดัน run ให้แค่นั้นเนาะโอเค ช่างมันแล้วกัน ต่อมาผมแล้วก็ใช้เป็น slash Gametest ครับผมแล้วก็ตามด้วย อ่า run this นะครับผมอ่ะ run this จากนั้นก็ปุ๊บ ซึ่งตรงที่เราอยู่มันไม่มีครับผมนี่ในระดับสิบห้า radius ซึ่งถ้า run this เนี่ย ถ้าเกิดเราอยู่ในรัศมีที่เราอ่ากำลังอยู่ตรงนี้เนาะเราก็ใช้เป็น Gametest Gametest run this ปึ๊บ copy มาก่อน นี่ผมซึ่งการ run this นะครับผมก็คือมันจะให้ run เฉพาะตัวที่เราครับผมอยู่ในบริเวณที่อ่าตัวในส่วนของ Gametest ที่เราอยู่เนี่ยมันแบบอยู่ในพื้นที่นะครับอะไรประมาณนั้นเนาะโอเคครับผมอย่างต่อมาก็เราจะทดสอบโดยการใช้อะไรดี ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้มากเนาะแต่ว่าผมก็พอใช้ได้ลองโพสต์แล้วกันโพสต์ปุ๊บโอเคมาลองใหม่ Post one not โอเคช่างมันแล้วกัน อันนี้ผมใช้ไม่เป็น <laughs> เอาผมสารภาพเลยก็ว่า Gametest ผมนี่ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ค่อนข้างกะโหลกกะลาเลย <laughs> โอเค แต่ผมก็พอเข้าใจหลักการทำงานมันอยู่ ต่อมาก็ อ่า create ครับผม อ่ะ E A T E create ครับผม แล้วก็มันจะมีความกว้างความสูงความลึกนะครับผม อ่ะ ซึ่งความกว้างนี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองสร้างอะไรสักอย่างนะ อันนี้ อันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้เรื่อง ตรง เดี๋ยวลองสร้างบล็อกทองดิ อืม ลองดิ อันนี้ อันนี้ลองนะ อันนี้ อันนี้ลอง อืม เราจะใช้สอง ความสูงหนึ่ง ความลึกหนึ่ง ถูกไหมเอ้ย ต้องใช้เนมก่อน เราใช้เป็น S หนึ่ง ก็โอเค ปึ๊บ ก็ไม่มีอะไรเนาะ ช่างมันเถอะ ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันแล้วครับ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีสาระนิดนึง เพราะว่าผมก็ เออเออก็อยู่กับระบบ Gametest เท่าไหร่ แต่ผมก็พอเข้าใจหลักการทำงานมันอยู่นิดนึง นิดนึง เศษหนึ่งส่วนล้านอ่ะ เออ โอเค ขอขอบคุณมากๆครับผมที่ติดตามรับชมเนาะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ